ผู้กำกับกำลังจะสั่งคัท แต่เสิ่นเสียบอกว่าให้เชื่อมั่นในตัวลู่จินอัน เขาจะต้องไม่เป็นอะไร ลู่จินอันท่องคาถาและสามารถลงมาได้อย่างปลอดภัย พร้อมกับรอรับคำชมจากเสิ่นเสีย แต่เสิ่นเสียกลับบอกว่าก็ไม่ถึงกับขายหน้าหรอก ลู่จินอันจึงบอกว่าเขาปากไม่ตรงกับใจ ตอนนี้ฉันพูดไม่ออกจริงๆ รอให้ฉันได้ใช้ปากกับนายก่อนแล้วกัน ถ้าอยากได้ยินอะไรถึงตอนนั้นฉันจะพูดให้ฟัง ลู่จินอันเบือนหน้าหนี ใครสนกันล่ะ ผู้กำกับเข้ามาชื่นชมลู่จินอันที่วันนี้เขาสามารถเอาตัวรอดจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ แต่จู่ๆโครงของฉากละครก็กำลังจะพังลงมา ลู่จินอันพุ่งเข้าไปช่วยทีมงานที่กำลังจะโดนโครงฉากทับ เซินเสียพยายามห้ามแต่ไม่ทันซะแล้ว ลู่จินอันเข้าไปผลักทีมงานออก และตัวเองโดนโครงฉากทับ เสิ่นเซี่ยตะโกนเรียกสุดเสียง ขอโทษนะ วิธีปฐมพยาบาลของฉันมันผิดไปหน่อย ลู่จินอันยิ้มแห้งๆให้เซินเสีย ลุกขึ้นได้ไหม ลู่จินอันคิดในใจว่าเมื่อกี้เขาเป็นห่วงเรางั้นเหรอ ฉันไม่เป็นอะไรมากหรอก ไม่ต้องห่วงนะ เซินเสียเข้ามาพยุงลู่จินอันและดุเขาว่าอย่าฝืน เซินเสียเดินไปบอกผู้กำกับว่าจะพาลู่จินอันไปรักษา พร้อมกับมีเสียงนินทาจากทีมงานว่าทำไมพวกเขาดูสนิทกันจัง หรือบางคนก็บอกว่าพวกเขาเหมือนน้ำกับไฟเข้าใกล้กันไม่ได้ เซินเสียทำแผลให้ลู่จินอัน พูดอะไรกับเขา เขาก็ไม่ตอบ ลู่จินอันได้แต่คิดในใจว่าปกติเขาชอบรังแกฉันไม่ใช่หรอ พวกเขาสองคนมีกรรมอะไรร่วมกันกันแน่ พูดอะไรหน่อยสิ แบบนี้มันน่าอึดอัดนะ ลู่จินอันพูดขึ้นมา โชคดีนะที่ฉันไปช่วยทีมงานคนนั้นทัน ไม่งั้นเขาก็คงซวยไปแล้ว เซินเสียลุกพรวดขึ้นมา ทำลู่จินอันตกใจ เขากดไปที่ไหล่ของลู่จินอันจนเลือดออก ยังจะกล้าอวดดีอีกใช่ไหม ที่ฉันสั่งสอนนายไป มันยังไม่สาแก่ใจนายใช่ไหม ลู่จินอันพูดด้วยความโมโห ฉันต้องขออนุญาตนายด้วยหรือไง ไอ้แวมไพร์บ้า อย่าเพิ่งดีใจไปเลย สักวันฉันจะทำให้นายกลายเป็นเถ้าธุลีให้ได้ ด้วยวิชาที่นายมีตอนนี้ คิดว่าจะควบคุมฉันได้หรอ ตอนนี้นายเป็นแค่เหยื่อของฉัน ทั้งเลือดทั้งเนื้อของนายเป็นของฉัน นายไม่มีทางหลุดพ้นจากการควบคุมของฉันได้ ลู่จินอันเจ็บจนอุทานออกมา นายกับฉันไม่มีวันอยู่ด้วยกันได้หรอก เซินเสียชะงักและจับให้ลู่จินอันนอนลง พักผ่อนเถอะ เพื่อรักษาบาดแผลของนาย ฉันต้องแลกกับพลังเวทของฉันที่จะต้องค่อยๆหมดไป สุดท้ายแล้วพลังปีศาจมันก็ไม่ได้แย่สำหรับนายใช่ไหมล่ะ เพราะงั้นฉันขอร้องนะ ขอแค่นายอยู่ข้างๆฉันแบบนี้ เพื่อให้ฉันแน่ใจว่านายจะไม่เป็นอะไร เซินเสียพูดพร้อมกับใช้พลังของตัวเองรักษาบาดแผลให้ลู่จินอัน บนโลกนี้มีแค่ฉันเท่านั้นที่จะรักษาบาดแผลของนายได้ ยาอื่นมันไม่คู่ควรกับเจ้าเลยสักนิด หลังจากนั้นลู่จินอันก็ฟื้นขึ้นมา จากนี้ไปฉันจะไม่ยอมให้นายเสี่ยงอันตรายแบบนี้อีกแล้ว แต่ตอนนี้ฉันทำแผลให้นายก่อนดีกว่า ลู่จินอันยังสลึมสลือ ไม่โอเคหรอ ฉันจะค่อยๆทำนะ ลู่จินอันอุทานออกมาเบาๆว่าเจ็บ ในที่สุดเซินเสียก็พันแผลเสร็จ เซินเสียเขาลุกออกไปคุยโทรศัพท์กับผู้กำกับ ว่าขอให้ลู่จินอันได้พักก่อน และจะไม่ให้กระทบกับงานของผู้กำกับ เซินเสียอุ้มลู่จินอันขึ้นมาเพื่อจะพากลับบ้าน และบ่นกับตัวเอง ปกติเอาแต่โวยวาย แต่นี่ว่านอนสอนง่ายขึ้นมาเลยนะ มีคนเข้ามาในห้องที่ลู่จินอันพักอยู่เมื่อกี้ แต่กลับเจอกองเลือดขนาดใหญ่ จนรู้สึกสงสัยมากว่าสองคนนี้ทำอะไรกันแน่ ทำไมตื่นมาแล้วขาถึงได้หายเจ็บแล้วล่ะ นี่มันพลังของเซินเสียหรอ เขาทำแผลให้ฉันหรอ ดูแล้วความสัมพันธ์ของฉันกับเขาในอดีตน่าจะไม่ธรรมดาซะแล้ว ฉันต้องหาทางรู้ให้ได้ ถ้าฉันรู้เรื่องอดีตของเขาได้ ฉันอาจจะรู้จุดอ่อนของเขา ฉันจะได้หลุดออกจากการควบคุมของเขาสักที ลู่จินอันเดินตามหาเซินเสียแต่ไม่เจอ ลู่จินอันตั้งใจจะขอบคุณเขาที่ช่วยทำแผลให้ หาอะไรอยู่หรอ จู่ๆเซินเสียก็ปรากฏตัวอยู่ข้างหลังเขาทั้งๆที่เปลือยท่อนบนอยู่ เป็นอะไรไปล่ะ ทำไมนายไม่ใส่เสื้อผ้าล่ะ ลู่จินอันพูดพร้อมปิดตาตัวเอง ปกติเซินเสียอยู่บ้านคนเดียว เลยไม่ได้หยิบเสื้อผ้าออกมาด้วยด้วยความเคยชิน ฉันอาบน้ำในบ้านตัวเองนะ แค่ถอดเสื้อต้องขออนุญาตนักพรตอย่างนายด้วยหรือไง ลู่จินอันหน้าแดงแป๊ด ก่อนหน้านั้นนายจะทำแบบนั้นก็ไม่แปลกหรอก แต่ตอนนี้มีฉันอยู่ด้วยนะ ใช่ นายอยู่ที่นี่ข้างๆฉันแล้ว ลู่จินอันบอกเซินเสียว่าให้รีบใส่เสื้อผ้าแล้วรีบตามมาเขามีเรื่องจะพูดด้วย ลู่จินอันเป็นคนเริ่มบทสนทนา นายเป็นคนรักษาแผลที่ขาให้ฉันใช่ไหม ฉันรู้ว่านายต้องเจอผลกระทบอะไรบ้าง ไม่ว่านายจะมีจุดประสงค์อะไร ฉันก็อยากจะบอกว่าขอบคุณนะ เซินเสียบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรสำหรับเขา ถึงเซินเสียจะทำหน้าเย็นชา แต่ก็แอบดีใจที่ได้รับคำขอบคุณจากลู่จินอัน ลู่จินอันรู้ว่าผลกระทบมันร้ายแรงมาก ทำไมเซินเสียถึงโกหกล่ะ แต่จู่ๆเซินเสียก็ดุขึ้นมา นายนั่นแหละบุ่มบ่ามใจร้อน ลู่จินอัน นายมีชีวิตเดียวนะ ลู่จินอันตะคอกกลับ ในฐานะนักพรต ฉันก็ต้องปกป้องคนที่กำลังลำบาก ถ้าฉันเห็นคนกำลังจะตายแล้วไม่ช่วย ฉันจะต่างอะไรกับปีศาจไร้หัวใจพวกนั้นล่ะ ลู่จินอันเพิ่งสำนึกได้ว่าตัวเองพูดผิดไป ใช่แล้ว พวกปีศาจมันไร้หัวใจ พวกนักพรตแบบนายอยากจะกำจัดไอ้พวกนี้ที่สุดแล้วไม่ใช่หรอ ลู่จินอันรีบปฏิเสธว่าเมื่อกี้ไม่ได้พูดถึงเขา นายนี่มันเป็นพวกนักพรตที่ห่วงใยโลกสินะ ปกติเป็นนักพรตที่ต้องปราบปีศาจ แต่ตอนนี้กลายเป็นเหยื่อของปีศาจซะเอง ตอนนี้ถูกบังคับให้อยู่ข้างๆฉันแบบนี้ คงไม่พอใจมากสินะ ลู่จินอันรีบเถียงว่าการช่วยคนอื่นมันเกี่ยวอะไรกับเซินเสีย ในขณะที่สองคนกำลังเถียงกัน เสียงนาฬิกาเตือนให้ไปกองถ่ายก็ดังขึ้น เพราะอุบัติเหตุเมื่อวานฉันลางานให้นายแล้ว วันนี้นายอยู่นี่ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้น นายรู้เอาไว้นะ ไม่ว่านายจะหนีไปอยู่ที่ไหน ฉันก็จะตามหานายจนเจอ ไม่รู้เลยว่าเสียงนาฬิกาปลุกนั้นมันดีหรือแย่ ฉันยังไม่ได้ถามอะไรสักอย่างเลย แต่พอคุยกับเขาทีไรก็โมโหทุกที ไม่ได้ ฉันต้องหาคำตอบให้ได้ ว่าอะไรทำให้เขายึดติดกับฉันขนาดนี้ คุณลู่ ทำไมถึงมาที่กองถ่ายล่ะ ขาของคุณโอเคแล้วหรอ เมื่อวานขอบคุณมากนะครับที่ช่วยผม ลู่จินอันยิ้มรับ ไม่เป็นไรหรอก คนไม่เป็นไรก็ดีแล้วล่ะ ลู่จินอันถามถึงเซินเสีย แต่ทีมงานคนนั้นบอกว่าเซินเสียกำลังถ่ายทำอยู่ ให้ไปรอที่ห้องรับรอง ทีมงานที่เข็นรถเข็นให้ลู่จินอัน พูดถึงเรื่องเมื่อวานว่าก่อนถ่ายทำเช็คอุปกรณ์ดีแล้ว ทำไมจู่ๆถึงเกิดเรื่องขึ้นได้ ลู่จินอันก็รู้สึกสงสัยเรื่องนี้เหมือนกัน ลู่จินอันก็เลยอยากไปดูสลิงเส้นนั้นอีกครั้ง ลู่จินอันมาที่ห้องเก็บของ นี่มันไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่เป็นฝีมือของปีศาจ พลังปีศาจที่นี่ต่างจากพลังของเซินเสีย ฉันเคยคิดว่าก่อนหน้านี้เป็นฝีมือของเซินเสีย ฉันเข้าใจเขาผิดไปสินะ ดูอย่างนี้แล้วที่กองถ่ายมีปีศาจตัวอื่นแฝงอยู่ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ ต้องใช้เลือดเพื่อดึงดูดปีศาจ ฉันต้องล่อเอามันออกมาได้แน่ ลู่จินอันกำลังไล่คาถาเพื่อกำจัดปีศาจ แต่จู่ๆเซินเสียก็โผล่มาข้างหลัง ทุกคนมองมาที่ลู่จินอันที่กำลังทำท่าทางแปลกๆ ลู่จินอันตกใจสุดขีด ไม่นึกว่านายจะจริงจังกับการแสดงขนาดนี้ ขนาดขาเจ็บยังมาซ้อมบทอยู่เลย เซินเสียพูดแซว ลู่จินอันไม่คิดเลยว่าเซินเสียจะช่วยเขากอบกู้สถานการณ์ครั้งนี้เอาไว้ ไม่ได้มาหาฉันหรอ ไปคุยกันที่อื่นเถอะ เซินเสียรีบพูดเพื่อพาลู่จินอันออกไปจากตรงนี้ ก่อนหน้านี้เขาโมโหมากที่ฉันเอาตัวเข้าไปเสี่ยง คราวนี้มาช่วยฉันเอง ทำไมจู่ๆเขาถึงมีท่าทีแบบนี้นะ ทำไมครั้งนี้นายไม่โกรธล่ะ ลู่จินอันเอ่ยปากถาม โกรธเหรอ อยู่ต่อหน้าคนอื่นก็ต้องควบคุมอารมณ์สิ เขาทำตัวดีแต่เปลือก ตอนลับหลังคนอื่นไม่เห็นพูดแบบนี้เลย ฉันยังมีถ่ายอีกฉาก ฉากสุดท้าย นายรอฉันตรงนี้แหละ ส่วนเรื่องที่นายหนีออกมา รอเลย ฉันจะกลับไปจัดการนายที่หลัง เซินเสียพูดก่อนเดินจากไป ทิ้งลู่จินอันไว้กับความกลัว ในขณะที่เซินเสียกำลังถ่ายทำ ลู่จินอันก็นั่งอยู่ห่างๆ พร้อมชื่นชมเขาแบบเงียบๆ รุ่นพี่ลู่จินอันใช่ไหมครับ มีอะไรเหรอครับ รุ่นพี่เล่นฉากบู๊เก่งมากเลยครับ พอจะแบ่งปันความรู้ให้ผมบ้างได้ไหม ถ้าอยากถ่ายฉากบู๊ออกมาดี ต้องเคลื่อนไหวให้กระชับ โดยเฉพาะหลัง เอว และหน้าท้อง พร้อมเอานิ้วจิ้มไปที่ตัวของคนถาม รุ่นพี่ครับ กลิ่นบนตัวรุ่นพี่น่ะ จู่ๆเซินเสียก็โผล่มากระชากผู้ชายคนนั้นจากข้างหลัง คุยอะไรกันอยู่หรอครับ ขอฟังด้วยคนคงไม่รังเกียจใช่ไหมครับ เซินเสียจัดการผู้ชายคนนั้น ลู่จินอันตกใจ ที่นี่มันกองถ่ายนะ แล้วนายอยากให้เขาดูดพลังคนที่นี่ไปหมดหรือยังไง แล้วนายล่ะ ยอมเป็นเหยื่อล่อให้เขาออกมาเลยเหรอ เพื่อไอ้กระจอกกระจอกแบบนี้เนี่ยนะ ผู้ชายคนนั้นกรีดร้องขึ้นมา และเขาก็สลบลงไป เซินเสีย นายบ้าไปแล้วหรือไง ลู่จินอัน การฝึกซ้อมกับคนอื่น เพื่อพัฒนาการแสดงเป็นเรื่องดีนะ แต่อย่าทุ่มเทจนอินเกินไปล่ะ นายกำลังป่วยอยู่ ไม่ควรลงไปสู้ด้วยตัวเองแบบนี้ ถ้าจำเป็นแล้วก็ฉันพร้อมรับคำท้าเสมอ เจิ้นเสียหิ้วผู้ชายคนนั้น พร้อมบอกคนอื่นว่าสังเกตมานานแล้วว่าผู้ชายคนนี้ดูป่วยๆ ให้รีบพาเขาไปส่งโรงพยาบาล ดูสิ ถ้าทุกคนทำแบบนาย นายคิดว่านายจะปราบมันได้ก่อน หรือมันจะฆ่าคนอื่นได้ก่อนล่ะ ลู่จินอันตะคอกเซินเสีย ถึงแบบนั้นก็ไม่ควรทำรุนแรงแบบนี้นะ กำจัดปีศาจแบบนี้คนที่โดนสิงอาจจะได้รับบาดเจ็บไปด้วยนะ เซินเสียว่าลู่จินอันว่าฝีมือแค่นี้แต่ยังคิดจะช่วยคนอื่น เมตตาปีศาจแต่อย่าคิดว่าปีศาจจะเมตตากับตัวเขาเอง ลู่จินอัน นายใจดีกับปีศาจตัวอื่น แต่ทำไมถึงเอาแต่พูดว่าจะกำจัดฉันอยู่อย่างนั้นล่ะ เขาพูดพร้อมเสยคางลู่จินอันขึ้นมา จะไม่เว้นฉันไว้หน่อยหรอ ท่านนักพรต ลู่จินอันอึกอักไม่ยอมพูด ไม่พูดก็ดีเหมือนกัน มันคงไม่ใช่สิ่งที่ฉันอยากฟังอยู่ดี ในเมื่อเรื่องที่นี่จบแล้ว เราก็ควรกลับไปสะสางเรื่องของเราแล้วล่ะ เซินเสียโยนลู่จินอันเข้าไปในห้องเพื่อให้เขาได้ไตร่ตรองตัวเอง แต่ลู่จินอันนึกว่าจะถูกเขากินซะอีก ทำไมเขาถึงใจดีกับฉันล่ะ เขาดูแข็งแกร่งมากจริงๆ ดูจากเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ ดูเหมือนว่าเขาจะออมมือกับฉันมาตลอด ไม่งั้นวิชากะโหลกกะลาที่ฉันมีคงโดนเขาจัดการไปนานแล้ว มาคิดดูแล้วก็เป็นเพราะท่าทีป่าเถื่อนของเขาที่ทำให้ฉันทะเลาะกับเขาบ่อยๆ แต่ตอนนี้ฉันกลับอยากรู้จักเขาให้มากขึ้น ตรวจสอบเขาหรือยัง ตรวจสอบแล้วครับ ตอนนี้เขาเปิดเผยตัวตนแล้วครับ คนนี้แหละครับที่พวกเราตามหา จับตาดูเขาไว้ รอคำสั่งจากฉัน ชายลึกลับพูดกับลูกน้อง รับทราบครับ ลู่จินอัน ผ่านมาหลายปี ในที่สุดฉันก็เจอนายสักที ท่านี้ทำไมมันคุ้นจังเหมือนตอนนั้นเลย บ้าไปแล้ว ฉันคิดอะไรอยู่เนี่ย ลู่จินอันตบหน้าตัวเองรัวๆ ในขณะที่กำลังถ่ายทำ เจิ้นเสียก็นึกถึงเรื่องที่เขาเคยทำกับลู่จินอัน จนแสดงผิดๆถูกๆไปหมด เจิ้นเสียจึงขอให้หยุดถ่ายก่อนเพื่อปรับสภาพจิตใจ ทุกคนเอาแต่พูดว่าทำไมเซินเสียถึงดูแปลกๆไป ไม่เล่นตามบทเลย เซินเสียอยู่มาเป็นพันๆปี แต่มาพลาดท่ากับฉากที่คล้ายเรื่องแบบนั้นเนี่ยนะ อย่าบอกนะที่ผ่านมาเป็นพันปี เขาไม่เคยมีความรักเลย ถ้าเจอเขานะ จะล้อให้เข็ดเลย ลู่จินอันแอบหัวเราะอยู่เงียบๆ จู่ๆเซินเสียก็โผล่มาคว้ามือเขาเอาไว้ นายคิดจะล้อใครเหรอ?